อาทางคุณกินข้าวก่อน
อะไรนะน้ำมนต์เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ เดี๋ยวถามพี่ยุทธก่อน พี่ยุทธมีใครทายถูกไหมว่า เอ่อ แม่ไก่ เอ้ย
แม่น้องมีนาชื่ออะไร
แม่น้องแม่นาชื่ออะไร
ยังไม่มีใครถูกเลย
ไม่มีใครถูกเลย
น้ำมนต์ก็ไม่ถูกใครก็ไม่ถูก
พี่ยุทธเฉลยแล้วเหรอ
เฉลยแล้ว ถูกตอนเขาเฉลยไง ก็นั่นไงเฉลยแล้วน้ำมนต์ถึงไปตอบมันก็ไม่ได้ดิ
โอ้โห สรุปที่เขา
น้ำมนต์ไม่ติดตามไง
คอมเมนต์มาเยอะๆก็คือแบบสามสี่พันคอมเมนต์ก็คือไม่ไม่มีใครถูกเลยเหรอพี่ยุทธ
มีแต่คนพิมพ์ว่าแม่แอนแม่แอน
เออ แล้วใครเป็น
ใครบอกว่าแม่แอนอ่ะ
ใครบอกว่าแม่แอนแม่แอนคือใคร
งงมากเลย
แม่แอนคือใครน้ำมนต์ ไม่มีใครถูกสักคนเลย ไม่มีใครได้เสื้อเลย
เอากล้วยให้หรือว่าเอากล้วยให้
ไหนน้ำมนต์ไหนหลักฐาน
ใน TikTok อ่ะ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ตอกนะ
ไม่ใช่แล้วไม่มีใครตอบถูกนะคะ ทุกคนค่ะ อะไรนะ
คอมเมนต์ไปเมื่อวาน
คอมเมนต์ว่า
ไก่
ไก่
ใช่
ไม่ใช่ คนในหมู่บ้านห้าม ห้ามห้ามตอบ เพราะว่าคนในหมู่บ้านจะรู้ไง
รู้
<laughs>
ผมรู้ แม่รู้คือแม่ไม่น่าบ้าง ฮะกู้ยังไงนนทำไมแม่ก็ยังไม่รู้เลยนู่นไอ้ถังไอ้ถังก็ยังไม่รู้
สรุปไม่มีใครถูกใช่ไหมพี่ยุทธ โอ้โห ทานกินข้าวแล้วลูก
อุ้ย มดเต็มเลยตัวเองเอามานี่อู้เอามันขึ้นมาตัวเอง
อื ม มามามดเฟรมมานี่ลูกมา
ให้หมดเร็ว
มดเร็ว
ขึ้นไปลูกไปพ่อพาไปกินข้างบนไป เร็วเร็ว
ขึ้น ขึ้น ขึ้นขึ้น
โอ้คือบอกไหวเลย เออกินดีๆอะไรกินตรงนี้ก็ได้อ่ะพ่อให้กินอ่ะหนูครับกินตรงนี้
ต้องทานกินข้าวนะคะทุกคนคะ เนื่องจากว่า เจ็บเท้าแล้วลูกเหรอ
เจ็บเท้า
มามามากินข้าวมา
มาเร็วๆเออ ไม่กินข้าวแต่เช้าเลยเว้ยกูสร้างหมดแต่ด้วย กล้วยก็ดีไม่ดีให้มันกิน นะ
น้องถันกินข้าวยากมาก
ต้องป้อน
ต้องป้อน
เพ่งใส่ยาแล้วเหรอ
เออ เนี่ย มันเลือดมันออกอะเห็นไหม
ทำไมต้องเป็นอย่างนั้นด้วยลูก
สงสารลูกว่ะ
อย่าออกไปข้างนอกนะไม่อยากให้ห้ามไปข้างนอกเลยรอบเนี้ยตรงนั้นตัวดีเลย
เออ ข้างหลังบ้านอะ
ไม่ให้ไปแล้วพ่อไม่ให้ไป ให้มันหายก่อน
ขาก็เป็นแผลนะคะ ทุกคนนะ วันนี้ไปหาหมอมา หมอบอกว่าน้องอาจจะเป็นแบบว่า เนื้อร้ายนะคะ ทุกคน แต่ แต่คงจะไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง เพราะว่าน้องอ้วนอยู่นะคะ กินข้าวแล้วเราก็กินยาแล้วลูกนะ จะได้หาย
น้ำขาวเออบักหลาอ่ะกินกิน กินดีๆเร็ว อืม
ต้องป้อนข้าวน้องนะ เพราะว่าน้องไม่สบายนะคะ น้องถังไม่สบายค่ะ เจ็บขาค่ะ นางฉานจังเลย นู่น เอฟ ซี ก็มาแบบมาเล่นหน้าบ้านนะ เอฟ ซี เอฟ ซี ชื่ออะไรบ้างน่ะ
ชื่อน้ำมนต์ครับชื่อโน้ตครับชื่อแพนครับ
เฮ้ยสาม สามคนน่ะอยู่ได้แต่เสื้อขาวๆอ่ะแม่อยู่เพราะว่าใส่เสื้อคนอื่นมา สามคนน่ะเล่นได้ อีกคนเสื้อขาวอ่ะกลับไปเปลี่ยนเสื้อเลย
ไม่มีแล้ว
ใส่เสื้ออะไรมาก็ไม่รู้
แล้วพี่บะมี่นะของเรากับพี่แดนฟาร์ม
เสื้อไข่ไก่เหรอ ก็ไปเช็ดรถได้ไหม <laughs> นี่ ไปบอกน้ำมนต์ดิเดี๋ยวเจอกันหน้าโรงเรียนน้ำมนต์บอกเพื่อนยัง
บอกแล้ว
มีมีกี่คนโรงเรียนจะได้เอาไปให้ครบ
ร้อย ร้อยสามสิบคน
อ๋อ โรงเรียนนี้ลูกคนเยอะว่ะ ตอนแรกนี่คนเยอะว่ะ
ก็มาติดตามนะคะ ทุกคนนะว่าเอ่อพี่ยุทธจะไปโรงเรียนไหนเนาะพี่ยุทธเนาะตอน
ใช่พิมพ์ชื่อโรงเรียนไว้เลย
ว่าจะไป ใช่ค่ะ พิมพ์ชื่อโรงเรียนไว้เลยนะว่าพี่ยุทธจะไปโรงเรียนไหนนะคะ ทุกคนก็
แม่นแล้ว
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายพี่ยุทธบ๊ายบายหน่อยดิ
บ๊ายบายจ้าเจอกันให้ข้าวหมาก่อน